เราไปเอาเงาะกันนะครับ ไปกับแจ้งแมวครับแจ้งแมวให้ไปเอาครับ <laughs> แจ้งแมวให้ไปเอาเงาะครับนะครับ ก็เราไปกับแจ้งแมวสองคนเลยนะครับจ้างยูทูบแจ้งตีแล้วก็ channel นะครับ ไปดูแจ้งแมวเงาะด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งตีไปเอาเงาะก่อนครับ เพราะว่าเมื่อกี้แม่แจ้งแมวก็โทรมาว่าให้ไปเอาเงาะนะครับเดี๋ยวเราไปเอาถุงก่อนนะครับ <laughs> ไปเอาถุงใส่เงาะกันนะครับ ถุงอยู่ไหนนะ ก็ปะเดี๋ยวเรากลับมาไลฟ์สดแจ้งแมวนะครับ เราไปเอาเงาะก่อนนะครับ ปะเดี๋ยวเราไปเอาเงาะกันนะครับ ปะเดี๋ยวไปดูแจ้งแมวหน่อยดิ <laughs> นี่ครับบ้านนักตีก็อยู่แถวๆนี้เองครับเดี๋ยว เราไปดูแจ้งแมวกันเดี๋ยวเอาเงาะไปให้แจ้งแมวด้วย <laughs> เดี๋ยวเราไปเอา คลิปนี้ช่างตีกับป้าไปหาแจ้งแม่นะครับ เอาเงาะไปให้แจ้งแม่ครับเพราะว่ายายเราเพิ่งได้เอามาครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูแจ้งแมวก่อน เดี๋ยวเราปิดฝา มากระโดด มากระโดดของนายปานุกันเนาะ อุ้ย นะครับ โอเคครับ